เราก็ คิดก่อนที่จะ ซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
นะครับก็ แล้วก็ต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่เราซื้อมามันใช้ได้ระยะยาวก็ต้องซื้อในสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆครับผม
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ใช้เหมือนแบ่งไว้ว่าวันหนึ่งเราจะใช้ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อต้องแบ่งเอาไว้
คือเราเก็บแบ่งไว้
เคล็ดลับมีเคล็ดลับในการออมเงินไหมฮะ
เคล็ดลับเหรอครับ อ่า จริงๆเคล็ดลับของผมไม่ค่อยมีครับผม
ครับผม
แต่จะเป็น คงจะอารมณ์ประมาณขี้งกนะครับ
เออขี้งกขี้งก
ถ้าซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งก็จะคิดก่อนว่า
เออ
จะซื้อดีไหม
เดินไปเดินมาดูเฮ้ยจะเอาดีไม่เอาดีใช่ไหม
ครับ ครับก็พันสองพันก็ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วถ้ามีคนซื้อให้ฮะ
ครับ เอาครับ
เอาไหมครับเอานะครับผม <laughs> เออนี่คือมันก็ดีนะมันเป็นเคล็ดลับของเราไง
อ่าครับผม
ถูกไหมฮะอ่ะแล้วพูดถึงเรื่องของเงินเก็บในความสำคัญของเงินเก็บเนี่ยของหนุ่มรู้สึกยังไงกับคำว่าเงินเก็บฮะ
ครับก็สำหรับเงินเก็บก็เหมือนเราเก็บตั้งแต่ตอนนี้นะครับเมื่อเรามีโอกาส
ครับ
เหมือนมีงานหน้าที่การงานที่ดีเราก็ ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บตังค์ไป
ครับ
เหมือน เอาไว้ใช้ในตอน เรา
ตอนเราอายุเยอะๆ
แก่อายุเยอะๆครับผมใช่
ใช่ไหมฮะมีเป้าหมายในชีวิตไหมของหนุ่มเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บเงินเยอะๆสักจุดหนึ่งเราอยากไปทำอะไร
ก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเป็นของเราเองครับ
ครับ
อย่างเช่นเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งทำอาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
ก็จะมีอาหารอะไรที่แปลกใหม่
ฮะ
อย่างเงี้ยในที่ครับผม
พูดกับน้องคนนี้ไหมฮะน้องคนนี้เขาจะทำซุ้มยาดองนะฮะ
ครับ ซุ้ม
นะคนนี้เหรอโอ้โหเพื่อนเล่นโบยเลยทีเดียวนะฮะ
ซุ้มยาดอง
ซุ้มยาดอง <laughs> เอออ้าวไหนๆหนุ่มมาที่นี่แล้วนะฮะเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่านะฮะ
ครับ
เอาเดี๋ยวผม